ช่องส่องผี วันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้พบกับ
ท่านพูดกับหนูว่าท่านคิดคดโกงชาติบ้านเมือง
ผู้เป็นเหตุให้กรุงศรีอยุธยาต้องแตก
โอ้โหโอ้โห
นี่เปรตเหรอ
เฮ้ย
ท่านชอบยืดตัวเดี๋ยวยืดเดี๋ยวหลบ
เปรตกบฏณวัดพุทธาราม
เป็นผู้ชายหน้าเข้มแบบไทย
โอ้นี่ก็มี
ตัดผมทรงราชปะแตน
ครับ
คือตอนนี้เป็นท่าเหมือนผอมๆมือยาวๆเหมือนเป็ดทั่วไปเลยค่ะแต่ประเด็นคือเขาใส่เป็นชุดทรงเหมือนแบบจงกระเบนแล้วก็มีเสื้อในที่เป็นแบบเหมือนเป็นไหมทอง ดูมีบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์อะค่ะพี่
อดีตที่อยากเป็นใหญ่ แต่สุดท้ายต้องมาขอส่วนบุญ
ทำมาทำไมอ่ะ
เอาบุญไง
ท่านบอกว่าอะไร
ก็มาขอบุญ
นี่คือคนที่กำลังอยากขึ้นเป็นกษัตริย์สุดท้ายก็ต้องมาเดินขอ
ค่ะมาเดินขอ
และพบกับความหลอนระหว่างถ่ายทำ
ท่านอยากปรากฏตัวให้เห็นอะ เหมือนท่านพูดกับเรนเหมือนทำนองว่า ท่านอยากให้พี่แคนดี้ ยกโทษและอโหสิกรรมให้อะค่ะ
คือตอนนี้จะบอกว่า อึดอัดมาก ในความรู้สึกตอนนี้นะคะ อึดอัดมากแล้วก็
เกิด
พวกพี่ทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นหมดเลย
ร่วมพิสูจน์ความหลอนไปพร้อมกัน ใน ช่องส่องผีพุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก ช่วงนี้วิกฤตโควิดระบาดเก็บตัวอยู่ที่บ้าน ดูช่องส่องผีวนไปนะจ๊ะ อืม